เป็นต่อไป
นะครับ ก็ให้เราตั้งใจทำ
ด้านหลังจักรยานครับ
มาเอากลับไปให้หน่อยนะครับจักรยานคันสีเขียวใหญ่เหลือเกิน เอาแล้วนะครับ และก็ในช่วงต่อไปดูเหมือนเดียวกันนะครับฝากถึงหน่วยทางบ้านนะครับระบบออนไลน์เฟซบุ๊กเชิญพบกับการแสดงในชุดที่ 2 ได้ณบัดนี้
ก็เรียกว่านะคะ ระบบออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วน
วิชยามาสันเทีย
ความสุขนะคะให้กับ น้องๆนะคะ
เป็นแบบนี้
ที่สโมสรร่วมเริงชัยค่ายสุราษฎร์ธานีจังหวัดนครราช จัดงานรูปแบบออนไลน์นะครับ นะฮะ ทีมงาน ใส่ถุงมือนี้ก็ปฏิบัติยากนิดหนึ่งนะฮะถ่ายรูปหน่อย
เอาละค่ะรางวัลแรกออกไปแล้วนะคะขอแสดง
ครับ
น้องๆที่อยู่ในระบบซูมนะครับวันนี้ทางกองงานวันเด็กแล้วก็แบบ New Normal ที่คิดว่าพวกเรา